คำเตือน คลิปทุกสั้นเป็นแนวทางสำหรับภาพยนตร์แต่ละเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงแต่จัดทำเป็นผู้ชอบเสพในตามหลากหลายหากได้มีเจตนาอันตรายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
สวัสดีค่ะ วันนี้มีภาพยนตร์มารีวิวให้ฟังค่ะ แล้วก็บวกสปอยด้วย ช่วงแรกจะเป็นรีวิวนะคะ แล้วก็ช่วงหลังเป็นสปอย โอเค ไปเริ่มกันเลยค่ะ เป็นเรื่องราวชื่อเรื่องว่า Sinners Sinners มีตัว S ด้วย แล้วก็ปี 2025 นะคะ เป็น อยู่ในช่องของ Max ประเทศไทย แล้วก็ระยะเวลาของหนังคือ 2 ชั่วโมง 17 นาทีค่ะ มีพากย์ไทยด้วย โอเค แล้วก็ มีฉากและคำพูด ทางเพศนะคะ แต่ว่าไม่เยอะ แต่มีไม่เยอะ มีนิดหน่อยแบบเป็นนั่นถ้าเซนซิทีฟหรือแบบเขินอะไรพวกนี้เหมือนผมเขินก็ต้อง ไปดูคนเดียวนะอย่าดูกับคนอื่นนะ ถ้าดูกับแฟนดูกับครอบครัวดูกับเพื่อนดูใครถ้าเขินก็ ถ้าแบบเราดึงเชงไม่ไหวก็แอบดูคนเดียวนะคะ ประมาณนี้ แนวไม่ต้องสงสัยค่ะ ตามที่เคยรีวิวหรือว่าที่เคยแกะตัวอย่างมาก็คือแนว From Dusk Till Dawn เนี่ยค่ะ ที่เป็นคู่พี่น้อง แต่ในเรื่องที่เป็นแฝดอันนี้เขาบอกเคยเป็นแฝดแล้วก็ตามตัวอย่างเลยตัวอย่างน่าจะสปอยมาเยอะอยู่นะคะ ถ้าดูตัวอย่างแล้วก็รู้แล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้น เอาตัวละครไปเอาจริงนะ ถ้าไม่ได้ดูตัวอย่างนะ ดูได้เลยค่ะ ดูเลยน่าสนุก หรือถ้าไม่เคยดู From Dusk Till Dawn ดูเลยค่ะ สนุก ดูเรื่องนี้ก่อนแล้วก็กลับมาดู From Dusk Till Dawn หรือถ้าใครด้านเกิดทันดู From Dusk Till Dawn ก่อนก็ดูเรื่องนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ได้ทำให้ความสนุกลดลงเลยแต่ถ้ายังไม่เคยดู From Dusk Till Dawn ดูเรื่องนี้ก่อนค่ะ Sinner ก่อน Sinners ก่อน แล้วก็ไปดู From Dusk Till Dawn ต่อ โอเค ประมาณนี้ เพราะว่าแนวก็แนว ในตัวอย่างก็ต่อสู้แหละ ต่อสู้กับสิ่งเหนือธรรมชาติประมาณนี้ดีกว่าไม่อยากกลัวไม่สนุกกลัวคนไปดูแล้วไม่สนุกประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นพระเอกของเรื่องก็บึกบึกอะในเรื่อง ก็มีความดุดันดูเดือดติดมันต่างๆเพื่อให้ในเรื่องมันไปต่อได้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของ โอ้จะพูดไงให้มันไม่สปอยค่ะ ไม่ไหวละ นั้นขออนุญาตขึ้นสปอยก่อน ถ้ารีวิวจบก็ประมาณนี้ค่ะ แนว From Dusk Till Dawn เลยค่ะ แนวสู้กับสิ่งเหนือธรรมชาติประมาณนี้ แต่เป็นยุคโบราณยุคเก่า อยู่ในยุคเก่าภาพหลังเป็นยุคเก่ามิสซิสซิปปี้ ประมาณนี้ในเมืองนั้น โอเคงั้นผมขออนุญาตขึ้นสปอยแล้วนะ ถ้ารีวิวประมาณนี้ค่ะ ไปดูได้เลย ดูเรื่องนี้ต่อแล้วก็ถ้าหา From Dusk Till Dawn ได้สึกจะอยู่ใน Google TV แต่ไม่มีพากย์ไทยดูต่อได้เลยค่ะ สนุก From Dusk นี่เป็นเรื่องที่ผมดูผมอยากสัก เอาจริงนะ บอกทุกคนเลยอยากสัก รู้สึกพอ From Dust เสร็จ แล้วก็มีในเรื่อง Resident Evil ในเกมนะคะ มีพระเอกในภาคไหนสักอันหรือก็เรื่องไหนเนี่ยค่ายนี่แหละค่าย Capcom เนี่ยสักประมาณนี้ท่านผมแบบคืออยากสักเลย อยากสักขึ้นมาเลย แต่ก็ไม่อยากสักเหมือนพระเอกเขามีลายเป็นสุดเป็น signature ของพี่เขาแล้วอะพระเอก From Dusk Till Dawn ก็เลยไปสักเป็นแนวอื่นประมาณนี้ค่ะ ให้รีวิวให้คะแนนเหรอ ไม่ให้ ผมไม่ให้ผมขอโทษค่ะ แต่ดูได้ผมบอกว่าดูได้เลย แต่ให้คะแนนไหมให้คะแนนก็ให้พี่ไมเคิลบีจอร์แดนแหละแต่พี่ฮอกอายผู้หญิงอ่ะ ก็ให้10 เต็ม 10เลยสองท่านนี้ ชอบแค่ดูคุ้มแหละ เอาจริงก็คือเห็นพี่ฮอกอายใส่เสื้อผ้าลื่นๆมาก็คุ้มแล้วค่ะ แล้วก็ พูดตอนนี้ไม่ได้นั่นเดี๋ยวผมขึ้น spoil ก่อน โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเขาดาวนะคะเดี๋ยวผมจะขึ้น spoil ละ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ไปค่ะขึ้น spoil โอเคค่ะ ที่ให้10 ต่อ 10ไปขึ้นพี่ไมเคิลบีจอร์แดนคือความเท่โคตรเท่เป็นทหารในเรื่อง แล้วเขาเป็นสองคนใช่ไหมเหมือน From Dust เลยค่ะ คือคนพี่โคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตราย ส่วนคนน้องก็เป็นคนแบบกวนๆอ่ะแต่เขาพี่แฝดไงมันก็เลยแบบแยกยากอ่ะคือดูรู้แต่คนพี่คือแบบ ตั้งแต่ฉากที่ยิงคนที่มายุ่งกับรถแล้วอะ นึกภาพแบบโหเป็นในเรื่อง From Dust ผมเป็นคนใดชื่อพี่จอร์จคนนี้เล่นอ่ะที่ใช้ปืนลูกโม่อ่ะปืนลูกโม่อีกผมอยากได้เพราะพี่เขาแหละ คือแบบโคตรเท่อะแบบ นี่เหมือนกัน character เดียวกันแต่ อันนี้เขาบึกกว่า อันนั้นดูสุขุมแบบโหดๆกว่า คนละแนวกันนี่บึกบึกเห็นกล้ามมีฉากถอดเสื้อกล้ามเห็นใส่เสื้อกล้ามแล้วแขนมันล่ำเลย แล้วก็พี่ฮอกอายพี่ฮอกอายผู้หญิงอะค่ะ ผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้ เขาใส่ผ้าเขาเรียกเลยนะผ้าลื่นๆนะคะฉากโอ้ยผ้าลื่นๆแบบ ผมไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็มีฉากที่เขาพูดด้วยพูดที่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศที่ผมบอกอ่ะ เขาคุยพี่ไมเคิลบีจอร์แดนแบบน่าจะเป็นมีมนะถ้าผมเคยเห็นอยู่ เขาพูดอะไรนะ ฉันนึกว่าเธอจะเปลี่ยนไปนะเพราะเธออะไรนะเรียนน้องสาวฉันแล้วเธอก็เอาฉันแรงมาก พูดอย่างนี้เลยค่ะ ในเรื่องที่จริง พอพูดตามนี้เลยผมก็เอามาใช้เลยเอามาพูดให้ฟังเลย ก็คือแบบโห แล้วยิ่งแบบ เราคนเจ้าชู้ก็แบบฟังแล้วก็แบบเสียวเลย ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาจริงนะ พอบอกว่าเหมือน From Dusk Till Dawn ไหมคล้ายๆ แต่ว่าด้วยพี่ไลอันคุกเนอร์ประมาณพอออกเสียงพี่เขาไม่ได้จริง คนกำกับ Black Panther ค่ะ ผมรู้สึกว่าแกปูมานาน เออ แต่เรารู้จุดจบแล้วเพราะดูตัวอย่างรู้ว่าน้องเขาตายรู้เขาแฟนน้องเขาพี่เขาอายตาย โดนกัดเป็นซอมเป็นแวมไพร์เรารู้แล้วว่าเจอแวมไพร์แน่ๆต้องต่อสู้กับแวมไพร์เรารู้แล้วว่าเหลือใครบ้างที่จะสู้บ้างแล้วก็ยังไง แล้วเผอิญเปิดเรื่องมาเขาเล่าเหมือน แบบเหมือน ก่อนหน้านี้อ่ะหนึ่งวันเดอะเดอรี่เงี้ยก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น เราก็เลยรู้ว่าโอเคจบยังไง เรารู้เลยไม่ต่างที่เราคิดเลย คือเหมือนเปิดให้เดาไงผมไม่เข้าใจแต่ระหว่างทางอันนี้เดี๋ยวผมเฉลยอันสุดท้ายเลย ก็คือเล่าเหมือนเรื่องการมีเรื่องการเหยียดผิวการปฏิบัติต่อคนผิวสีซึ่งถ้าใครฟังมาก็จะคล้ายๆเหมือนนั้นไปดู ช่องพี่ฟาโลอะฟาโลกับพี่จีนที่มาคุยกันว่าการปฏิบัติต่อคนผิวสีในยุคนั้นน่ะเหมือนเป็น automatic อะค่ะเหมือนที่ประเทศไทย ที่ผู้หญิงจะนั่งกับพระไม่ได้จะโดนตัวพระไม่ได้เหมือนนี่เหมือนกันเลยค่ะคนดังก็จะมีส่วนของเขาอะมีบาร์ของเขาอยู่ในบาร์ต้องเที่ยวบาร์เขา จะไม่ยุ่งกับคนขาวถ้ามายุ่งกับคนขาวเลยจะเจอพวก KKK คูคักแคนนะผมออกเสียงไม่ถูกนะ ยังมีอยู่ช่วงนั้นแล้วก็ นะ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงของดนตรีบลู แล้วก็วัฒนธรรมของคนผิวสีนะตอนนั้นต้องเก็บฝ้ายที่เป็นทาสทำงานได้อย่างเดียวคือทำงานเป็นคนเก็บฝ้าย แล้วก็แบบรับเงินเป็นเงินแบบที่เจ้าของไร่ให้มาอย่างเงี้ยเป็นเงินไม้อย่างเงี้ย มีทุกอย่างมีแนวมีไม้เห็นทุกอย่าง แล้วก็พอมาถึงในฉากที่ผู้กำกับอยากให้เห็น ในฉากมีที่เขาพูดว่าดนตรีบลูอันนี้เป็นการนำคนจากอนาคตจากคนอดีตกลับมารวมถึงเรียกปีศาจเรียกอะไรมาบางคนเรียกประเทศนู้นเรียกประเทศนี้เรียกอย่างเงี้ย ประมาณนี้ก็มีเรื่องเบียร์ไอริสอย่างเงี้ยที่คนทำเบียร์ที่เบียร์เห็นที่ผมเคยฟังมันเกิดจากบาทหลวงอย่างเงี้ยทำมาเบียร์เบลเยียมไอริสยุคนั่นนะคะ ทำทานกันแล้วก็แบบเหมือนแบบ ทานเพื่อให้มัน เขาเรียกเหมือนมาหมักกันประมาณนี้นะคะถ้าผิดพลาดขออภัยแล้วก็ฉากในที่เขาเริ่มการที่จะจัดเปิดร้านกันในโรงสีเก่าเนี่ย ที่เขาแบบเปิดว่าเนี่ยดนตรีบลูจะเป็นการนำพาทุกอย่างมาแล้วในฉากนั้นน่ะโหฉากที่ผมว่าแบบ ผมนึกถึงพี่หว่องกาไวเลย contrast ทุกอย่างแบบโอ้โห ที่แบบมีตอนที่แบบแซมมี่คนที่เล่นกีตาร์บลูอะค่ะเล่นกีตาร์บลูยุคเก่าสักพักมีพี่ผิวดำใส่แว่นเดินมาใช้กีตาร์ไฟวีเล่นแบบกีตาร์เสียงไฟฟ้าค่ะ แล้วตัดไปข้างบนบนเวทีเป็นดีเจละดีเจผิวดำเนี่ยค่ะเล่น turntable อย่างเงี้ย ไปแล้วก็มีมาเต้นฮิปฮอปบอกอ๋อเป็นเหมือนการพูดถึงดนตรีของบลูเป็นของที่อยู่ในจิตวิญญาณของคนผิวดำมา คือเกิดมาต้องมาแบบนี้แหละ แล้วพอไปวนไปเรื่อยมีงิ้วเพราะในเรื่องมีของคน เขาเรียกอะไรคน เฮ้ยผิวเหลืองใช่ไหมคะที่อยู่กับผิวดำได้เป็นเพื่อนกันเป็นบ้านของฝั่งผมจำได้ชื่อเกรซส่วนผู้ชายจำไม่ได้ลูกชื่อลิซ่า แล้วก็แบบเป็นคนเอเชียทั้งครอบครัวเลยมาช่วยเปิดร้าน แล้วก็มีงิ้วมาแล้วเหมือนมีบัลเล่โดยคนผิวสีเต้นบัลเล่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คงไม่ใช่ลีลานะคะเป็นเต้นบัลเล่เป็นคนผิวสีมาใส่ชุดแดงๆกระโดดฉากนี้ contrast มากแล้วก็มีคนผิวสีเล่นฮิปฮอป แต่นิ้วผมไม่แน่ใจว่าผิวสีไหมแต่สองก็ได้ปกผิวสี แล้วก็เรียนตามตรง1 ชั่วโมงแรกครึ่งเรื่องปูมาโคตรนานเลยค่ะโคตรนานเลย โคตรนาน ผมก็งงว่าทำไปทำไม เออแต่หลังจากนั้นครึ่งเรื่องอ่ะอีกชั่วโมงอ่ะโคตรมันฉากแวมไพร์เริ่มบุกละโคตรมัน แล้วก็มีเกร็ดของเรื่องการเข้าบ้านคนที่เป็นแวมไพร์แล้วเวลาเข้าบ้านเขาต้องขอเพื่อให้เจ้าของบ้านอ่ะเข้ามาสิถึงจะเข้าได้อันนี้ผมรู้จากผมดูเรื่อง Buffy The Vampire Slayer คนที่เป็นผีไปแล้วอ่ะเป็นแวมไพร์ไปแล้วอ่ะ เขาจะเหมือนเป็นผีที่ ถ้าเข้าบ้านไม่ได้ถ้าไม่เจ้าของบ้านไม่เชิญเหมือนที่บ้านมี เหมือนแค่เหมือนผีบ้านผีเรือนเราเนี่ยแต่เขาเป็นมุกเป็นพลังงานบางอย่างที่ไม่ให้เข้ามาต้องขออนุญาตก่อนที่จะเข้ามาได้อันเนี้ยฉากนี้ฮามาก มีฉากไหมที่แบบว่าไอ้พี่ที่ตัวใหญ่ที่เป็นที่สาวเป็นการ์ดให้อ่ะคอยดูหน้าร้านอ่ะ แล้วพี่บอกแล้วแฟนพระเอกแฟนคนพี่แฟนสโมกอ่ะ อ้าวเดี๋ยวนะทำไมต้องขอล่ะโมนีแกเดินเข้าไม่เคยขอนี่แต่พระเอกก็มา ทั้งวันนี้มันเดินเข้ามันไม่ขอมันเป็นไร เราบอกโอเคแกมันใจร้ายขอเป็นเรื่องไม่ได้แต่ที่แบบ งั้นขอเงินแล้วก็ทำท่าแบบเรียกเงินน่ะ แล้วแฟนสโมกบอกว่า ระวังด้วยนะเออ นี่คือสโมกเขาแบบเหมือนเดี๋ยวรอถือปืนรอชักปืนอยู่แกก็ส่งเงินไปอ่ะตอนกระชากอะแกควักปืนอย่างเร็วเลยยิงใส่หัวเลยบอกโคตรเท่ ผมถึงบอกว่าให้อภัยให้อภัยกันได้คนไทยเราให้อภัยกันได้ค่ะคนไทยหรือเปล่าแบบพี่นาแอนบอกคนไทยหรือเปล่าถ้าเป็นคนไทยต้องมีน้ำใจแน่นอนอย่างเงี้ย แต่ก็ พอ1 ชั่วโมง ผมก็รู้สึกเหมือนนึกถึงหนังของพี่จอห์นพิวอะ ที่แบบที่เป็นม้าเดินมองขึ้นฟ้าต่างๆแล้วเป็นจานเอเลี่ยนมองค้างไว้กันอะ โอ้โหครึ่งเรื่องแรก จนจะหลับอะจนหลังๆมาแบบโอ้โห สนุกสุดๆนี่เหมือนกันครึ่งเรื่องแรกสนุก แล้วก็ฉากนี้ที่ผมชอบคือฉากกินกระเทียม คือเขาเบื่อคนในบ้านแค่มีคนแล้วล่ะแล้วก็เหมือนน้องตัวสแต็กเขาตายแล้ว แล้วก็ แฟนพี่สโมกบอกว่าต้องกินกระเทียมเพราะถ้ากินกระเทียมเนี่ยจะแบบรู้เนี่ยใครเป็นแล้วก็มายืนบนรอกันแล้วก็แบบคือทุกคนถืออาวุธรอใครเกิดอะไรจะแพนอ่ะ ใครเป็นผีในกลุ่มเราจะแพนอ่ะฉากนี้คลาสสิกมากผมชอบฉากนี้นึกเป็นโดนเส้นผมนึกถึงฉากของโจโจ้ภาคโจรูโน่ค่ะ ที่เจอสแปนที่ไม่แน่ใจชื่อ The Kill ไม่ใช่ The Killer The Killer ของ ภาคไดมอนด์ The Casey Diamond ภาคผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ Goldfinger ปะ จำชื่อไม่ได้ค่ะที่แบบเขาฆ่าเวลาได้เขา skip ไปเขาตัดเวลาข้ามแต่สแตนเขาโหดเหมือนโจทาโร่เลยอะเรื่องให้โจทาโร่มาช่วยอะ แล้วก็แบบเหมือนโจทาโร่ใช้วิธีเหมือนเจาะเลือดอะแล้วก็หยดลงบนพื้นอะแล้วก็เอาตาแกตาแก พอถ้าเลือดหยดเร็วแสดงว่าเวลามันผ่านไปเร็วก็แบบ แต่เดี๋ยวก็ไม่ทันอ่ะนี่เหมือนกันฉากกินกระเทียมเลยได้มีไอ้พี่นักร้องผู้หญิงแล้วยึกยักไม่ยอมกินผมคิดจะเอาแล้วฉากนี้กดดันสุดๆแต่ก็ยังไม่เขาก็ไม่วาดให้มันยาวกว่านี้นะแบบเดี๋ยวอาจจะยังกดดันอยู่บางฉากพี่ที่เป็นน้ำปีบูคนแก่ๆลีลากินเหล้าเยอะก็เลยกระตุก บอกจริงนะ มันเล่นอะไรตอนนี้แกบอกแกเส้นแกยึดจากแกกินเบียร์ไอริสมากแกเลย เส้นยึดโผล่ทำฉากโจโรโน่ผมแบบเสื่อมเลย <laughs> แล้วก็อีกฉากที่อยากเล่าให้ฟังคือผีสวดมนต์ ฉากที่แซมมี่โดนอะแล้วก็แซมมี่เป็นลูกนักเทศใช่ไหมลูกบาทหลวงอะนักเทศก็เลยแบบสวดในนามของพระพุทธเจ้าท่านหมอแล้วตามคัมภีร์ไบเบิลอะ และแวมไพร์ก็ท่องตามและท่องมันแกนคือแวมไพร์เขาเนี่ยเชื่อมต่อผ่านจิตได้เหมือนที่แฟนสโมกบอกไอ้นี่มันร้ายมันคุมร่างกายไม่พอมันคุมจิตใจด้วยทิ้งไว้แค่ความทรงจำที่บางคนก็คุมไม่ได้ ถ้าฆ่าไอ้ตัวหัวหน้าไปก็ไม่รู้ที่เขาบอกก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยค่ะแบบ สวดมนต์อะความสวดมนต์มันเถื่อนนะผีสวดมนต์อะเหมือนเวลาเหมือนผมเคยฟังใครเล่าเรื่องผีสักช่องอะ แล้วเดินไปดูอะไรต่างจังหวัดอะคือนะนโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยสวดแล้วก็สวดมันชิมมันทีนั้นมันช้อนอะ แล้วก็เป็นเสียงมันมีคนสวดตามอะเป็นผีสวดมนต์ตามผมคิดว่าโอ้ถ้าขนาดนี้ไม่ต้องมีอะไรแล้วไม่ต้องมีพระไม่ต้องมีศาสนาแล้วมึงหลอกไปเลยมึงหลอกไปเหอะ คือถ้าสวดมนต์แล้วก็ไม่เห็นนะผมคิดว่า เอาจริงนะขออนุญาตหยาบนะมึงก็เกินมึงก็หนักแล้วนะเอาจริง สวดมนต์ได้อะมึงไม่เข้าวัดทำบุญไปด้วยเลยล่ะ นิมนต์ค่ะท่านอย่างนี้เลยไอ้ห่าแบบเกินเรื่อง ไปแบบว่าฉากสวดมนต์อีกอันไม่พอฉากกีตาร์ฟาดกีตาร์เป็นมีเงินตรงที่ดีดอ่ะเขาเรียกอะไรวะ แล้วฟาดแล้วมันไปเจาะเป็นเงินเป็นแร่เงินที่แวมไพร์กลัวแวมไพร์กลัวกระเทียมแร่เงินน้ำมนต์แล้วก็ไม้ปลายแหลมแผ่นแล้วก็ไม้กางเขนแต่ไม้กางเขนหลังๆก็ไม่ค่อยกลัวนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ฉากที่สโมกอัดกับสแปกก่อนที่จะไปช่วยแซมมี่อ่ะ ตอนนั้นผมเห็นละคือ วิวผมเข้าใจผิดเองไหมนะ คือฉากนี้สแปกจะกัดสโมกแล้วอ่ะแต่เหมือนสแปกแบบมีจิตใต้สำนึกกลับมาคือเหมือนแบบเยอะยั้งตัวเองอ่ะก็ไม่กัดอ่ะถอยมา แล้วก็เหมือน จะโดนแทนเนี่ยจะสโมกกลับมาได้แต่เอาไม้แทนน่ะแล้วเขาก็เลยแบบตัดมาไม่เห็นแล้วเพิ่งมา spoil ตอนจบ ที่ไปแทงเสร็จอ่ะ แล้วพวกมึงรอดมาได้ไงวะ เออ ก็เลยงงรอดไปไงวะตอนสุดท้ายตอนที่เป็น end credit อ่ะมันมี end credit สองอันมั้งคะอันแรกคือเป็นไม่แซมมี่แก่ เล่นดนตรีจนแก่แล้วก็มีสโมกกับอันนี้สโมกสแต็กแมรี่มาหาเพราะคู่ที่เขาหนีไปได้นะแมรี่หนีไปก่อนตอนที่วิ่งออกจากตอนแรกเลยที่สโมกแทงแฟนเพราะว่าแฟนตัวเองแล้วก็วิ่งไป ส่วนไอ้สแต็กมาบอกทีหลังว่า สโมกบอกว่าจะไว้ชีวิตไม่แทงแต่ขอให้รับปากสัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับแซมมี่ เออเพิ่งรู้ว่าอ๋อผีก็มีพันธะเหรออ๋อเพิ่งรู้เขาเลยไม่ทำแล้วก็เหมือนไม่ครอบครัว ตอนนี้เขาเลยเหมือนได้ร่างได้อะไรกลับมาละ แล้วกลับไปหาแซมมี่ตอนแซมมี่แก่ทัวร์อยู่แซมมี่มัวทัวร์ เทนรู อันนี้แบบชอบเลย สุดท้ายผมบอกว่าปูมาครึ่งเรื่องเพื่อมาทำให้มันจบแบบนี้ก็เลยโอเคผมให้อภัย ผมให้อภัย งั้นผมก็จะทวงคืนในชั่วโมงผมแต่ว่า ไม่ค่ะจบดี จบดีจนตอนจบสุดท้ายแล้วก็ให้เห็นว่า แซมมี่ผมเข้าใจนะก็ยังนับถือพระเจ้าอยู่เพราะว่าก่อนที่ จะมีเกิดเรื่องอ่ะ แซมมี่ก็เล่นกีตาร์ในโหมดแล้วแล้วก็มอง ร้านเขียนนะ end credit สุดท้ายค่ะ พอ end credit ก่อนหน้าก็คือที่สแต็กกับแมรี่มาหา แล้วก็ แซมมี่ก็เลยถามว่าพี่ถามได้ไหมเขาเรียกพอเรียกแฝดคุณนี่ว่าพี่ไงตัวพระเอกอ่ะเขามีแฝดเขาเรียก แซมมี่คนเล็กก็เรียกพี่แต่แก่นะ พี่ชอบไหมวันนั้นก่อนที่จะมืดของวันนั้นน่ะมีความพวกมีความสุขกันมากเลยนะ บอกใช่มีวันลืมหรอกวันนั้นน่ะก่อนที่จะเกิดเหตุอ่ะเรามีความสุขมากฉันได้อยู่กับพี่ฉันได้คุยกับพี่ เพราะเขาที่เขาปูมา1 ชั่วโมงเพื่อคำนี้แหละผมโอเคให้อภัย โอเคจบแต่อย่าทำอย่างนี้อีกนะ อย่าทำอย่างนี้อีกนะ คุณพี่ไม่ได้เป็นคนทำหนังแบบแนวอย่างเงี้ย ไปทำอย่างอื่นเถอะขอ ทำ Black Panther อย่างหนุกเลยอ่ะ ทำเร็วๆก็ได้ทำช้าทำไมอ่ะหนังรางวัลเหรอ ลุยไปเลยดีฟอร์มดัตทั้งทีก็เอาให้สุดไปเลยโผล่มาก็ให้แบบ ดาร์เป็นดราม่าตอนแรกให้เรามาอินกับตัวละคร ประมาณนี้ค่ะ อ๋อ <laughs> และจะเรียกแวมไพร์เล่นดนตรีผมเอาจริงนะ กำหมัดเลย ไปตั้งเล่นกันไกลๆไม่แหมมันมากินเลือดไปตั้งเล่นไกลๆดิกินเลือดวัวเลือดอะไรกินไปดิ กินเลือดหมาป่ากินดิกินเลือดคนผิวดำเป็นครูคักแขกไม่ได้ ก็ชอบเล่นดนตรีเล่นดนตรีร้องรำนำเพลง คือผมยังได้ใจนะ พวกมึงไหวปะเนี่ยพวกมึงบ้าปะเนี่ย เล่นดนตรีไม่จับกลุ่มไปเชียร์บอลดูบอลด้วยสมัยนั้นไม่มี ไม่ไปจับกลุ่มไอ้ทำอะไรบางอย่างนั่นน่ะ เปิดบาร์ของตัวเองไหม เพราะว่าฟอร์มจัดเขาเปิดบาร์ล่อคนมาแล้วก็ฆ่าไปไอ้นี่ไปแจมบาร์คนอื่นเขาไปด้วย ติดปาร์ตี้นะเราติดล้อทำเพลงนะเรา แวมไพร์พวกนี้เอาฮาไปถึงไหนเนี่ย ก็มาเนี่ยอาจจะเป็นนัยยะแต่ผมไม่เข้าใจผมดูเอาบันเทิงอะตลกดี ประมาณนี้ค่ะแวมไพร์เล่นดนตรีไอ้เวียน โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังกันสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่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 ะ